กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพ กับผมนายวันชัย เจริญนนทสิทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทยขออนุญาตหารือกับท่านประธาน ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ประกอบด้วย อำเภอปากเกร็ดบางบัวทองบางใหญ่และบางกรวย พื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำเค็มได้ไหลเข้าสู่คลองพระอุดมคลองบางบัวทองและคลอง บางใหญ่เข้าสู่พื้นที่เกษตรกร ที่ทำสวนทุเรียน ทำสวนไม้ดอก และนาข้าวประสบความ น้ำเค็ม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ ได้ทำการตรวจวัดน้ำเค็มในลำคลองสาขาต่างๆได้ปริมาณน้ำเค็ม เกิน สองจุดสี่ ถึง สี่จุดห้า กรัมต่อลิตร ซึ่งมีความเค็มเกินกำหนด คือ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กรัมต่อลิตร ซึ่งเกษตรกรไม่สามารถนำน้ำที่มีความเค็มระดับ สองจุดสี่ ถึง สี่จุดห้า ลิตร เกษตรกรไม่สามารถจะ ไปรดน้ำไม้ผลไม้ดอก จะเกิดความเสียหายแก่อาชีพเกษตรกร ยกตัวอย่างเช่น การประปามหาสวัสดิ์ ได้ผันน้ำดิบลงสู่คลองสโนน้อยบางส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเค็ม ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่เป็นต้น จึงอยากฝากให้หน่วยงานเกษตร อำเภอ จังหวัด และท้องถิ่นและเกี่ยวข้อง ได้ลงไปแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร โดยการเจาะน้ำบาดาล ให้กับกลุ่มเกษตรกรแต่ละอำเภอ ตำบลด้วยครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ